เผยภาพ vivo S10 และ vivo S10 Pro คาดให้กล้องหน้าคู่ 44 ล้านพิกเซล พร้อมจอ AMOLED 90 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ใช้ชิป Dimensity 1100 เตรียมเปิดตัว 15 กรกฎาคมนี้ เผยภาพ vivo S10 และ vivo S10 Pro คาดให้กล้องหน้าคู่ 44 ล้านพิกเซล พร้อมจอ AMOLED 90 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ใช้ชิป Dimensity 1100 เตรียมเปิดตัว 15 กรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง vivo กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนในตระกูล S Series รุ่นใหม่ อย่าง vivo S10 และ vivo S10 Pro ล่าสุดครับก็ได้มีภาพ render ของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพ render ที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจากเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ชั้นนำอย่าง JD.com ของประเทศจีนครับ โดย vivo S10 และ vivo S10 Pro มีหน้าจอแสดงผลไร้ขอบ ที่มีการเว้นพื้นที่รอยบากไว้ด้านบนของหน้าจอ เพื่อใส่กล้องหน้าแบบคู่ ส่วนที่ด้านหลังมีบอดี้ไร้เฉดที่มีการเคลือบผิวสัมผัสแบบด้าน ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว โดยในรุ่น vivo S10 มีกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่น vivo S10 Pro ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคด้านอื่นๆ มีรายงานออกมาว่า vivo S10 Pro จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus พร้อมค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิป MediaTek Dimensity 1100 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่ 12 GB พร้อมรอมแบบ UFS 3.1 ความจุสูงสุด 256 GB มีระบบชาร์จไว 44 วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าคู่ความละเอียด 44 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลว่า vivo S10 และ vivo S10 Pro จะเปิดตัววันที่ 15 กรกฎาคมนี้ครับ เราคงต้องรอดูกันว่าสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ